คุณเคยได้ยินได้ฟังกันมานักต่อนักแล้วใช่ไหมครับว่าระบบปัญญาประดิษฐ์นั้นจะมาช่วยเราในการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์การทำงานดิจิทัลนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ การทำสไลด์ประกอบการนำเสนอ ซึ่งปัจจุบันก็มีแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ที่ช่วยทำงานพวกนี้ได้นะครับ แต่ถ้าท่านต้องการที่จะทำสไลด์ประกอบการนำเสนอที่เป็นไฟล์ PowerPoint อยากได้เก็บไว้ในเครื่องนะครับ เราก็สามารถให้ระบบ ChatGPT เนี่ยนะครับช่วยเขียนโค้ด วี บี เอ เพื่อสร้างโปรแกรมเพื่อสร้างไฟล์ PowerPoint ได้ แต่หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้วิธีการใช้คำสั่ง วี บี เอ หรือ Visual Basic Application ใน Microsoft แล้วเนี่ยนะครับ พบว่า ติดขัดปัญหาเรื่องของการใช้งานตัวอักษรภาษาไทย วันนี้เราจะมาลองใช้วิธีการอื่นนะครับ นั่นก็คือการใช้โปรแกรม Python และ วี เอส ซี Code ในการสร้างไฟล์ PowerPoint กันครับ อันดับแรกเราจะต้องมีโปรแกรมอย่างน้อย สอง ตัวเลยก็คือตัวโปรแกรม Python กับโปรแกรม วี เอส ซี Code นะครับ ซึ่งท่านที่ยังไม่ได้ ติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ที่ท่านกำลังใช้งานอยู่นะครับ ที่ท่านต้องการจะใช้เนี่ย ท่านต้องไปดาวน์โหลดและติดตั้งก่อนนะครับ โปรแกรมแรก Python จากเว็บไซต์ python dot org นะครับ เลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไว้ในเครื่อง โปรแกรมตัวที่ สอง ครับ Visual Studio นะครับ วี เอส ซี Code นะครับ ที่เว็บไซต์ code dot visual studio dot com นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ และส่วนที่สำคัญนะครับก็คือการเชื่อมต่อให้ V S C Code เนี่ยนะครับสามารถทำงานภาษา Python ได้นะครับ ด้วยการติดตั้ง extension เมื่อท่านเปิดโปรแกรม วี เอส ซี Code ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ก่อน วี เอส ซี Code ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ จะสังเกตที่มุมทางด้านซ้ายนะครับ จะมีเมนู extension อยู่นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หา ตัว extension Python นะครับพิมพ์ไปว่า Python ก็ได้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ ตัวที่สำคัญสำคัญก็คือตัวที่เป็น Python นะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ปุ่มมันจะขึ้นคำว่า install ก็คลิก install นะครับ แต่ถ้าท่านติดตั้งแล้ว ปุ่มมันจะขึ้นว่า uninstall นะครับ ตัว Python แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัว Python Debugger นะครับ ที่ ChatGPT แนะนำให้ติดตั้งเช่นเดียวกัน เมื่อเราติดตั้งทั้งสองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือคำสั่ง ติดตั้งแพ็กเกจหรือ Library นะครับ Python PPTX นะครับ เราจะต้องติดตั้งก่อนครั้งแรกนะครับทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว หลังจากที่เราทำ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ มาที่เมนู Terminal นะครับ New Terminal แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับแบบที่ ChatGPT แนะนำนะครับคำสั่งที่ ChatGPT แนะนำให้ติดตั้ง library ก็คือ pip install python pptx นะครับ เราจะ copy มาวางใน terminal ตรงนี้เลยก็ได้ไหมนะครับ enter น่าน่าจะได้นะ ผมลองอีกทีอ่าเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยจะ copy คำสั่งมาวางหรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ เมื่อติดตั้งตัว library หรือแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ด Python นะครับที่ ChatGPT สร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถสร้างไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาสร้างโฟลเดอร์ให้เขาก่อนนะครับ สร้างโฟลเดอร์ให้โปรเจกต์ให้งานของเรานะครับ มาคลิกที่ Open Folder นะครับ มาเลือกโฟลเดอร์ว่างๆนะครับ สร้าง new folder ขึ้นมานะครับ จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะใช้งานนะครับ เลือก select folder แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัวโฟลเดอร์ให้ดูนะครับ ใน new folder ของเราตอนนี้ยังไม่มีไฟล์อะไร ในการนำเอาโค้ดจาก ChatGPT เนี่ยนะครับ Copy มาแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้จะวางตรงไหนนะครับ เราจะต้องทำการสร้างที่อยู่ของไฟล์ก่อนนะครับ ไฟล์นั้นก็คือไฟล์ Python นั่นเองนะครับ เราจะเลือก new file ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับผมเลือกตรงนี้หน่อยใกล้มือหน่อยนะครับ เราก็จะตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ เช่น เมื่อกี้เราจะทำเรื่อง ซี เอ ไอ ใช่ไหมครับมาตัวสไลด์ประกอบการนำเสนอเรื่องการเรียนการสอน ซี เอ ไอ ใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อว่า ซี เอ ไอ ทีนี้ส่วนที่มันสำคัญเนี่ยไม่ใช่ชื่อครับ ส่วนที่มันสำคัญก็คือนามสกุลครับ เราจะต้องตั้งชื่อว่า cai dot py นะครับ เพื่อให้เป็นไฟล์ Python กด Enter นะครับ ลองกลับมาดูที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ จะมีตัวไฟล์ Python มา เราสามารถนะครับ เอาโค้ดมาใส่ใน Notepad ในไฟล์นี้เลยก็ได้นะครับ แต่เรามีโปรแกรมนี้อยู่แล้วเนาะ เราวางในนี้ก็ได้นะครับ กด Ctrl V วางนะครับ ตัวโค้ดจาก ChatGPT แล้วก็กด run นะครับ start debugging เลือกตัวแรกเนาะ Python debugger นะครับ แล้วก็ Python file รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าโปรแกรมทำงานเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นข้อความมาว่าสร้างไฟล์ PowerPoint อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดูที่โฟลเดอร์ของเรา ก็จะได้ไฟล์ PowerPoint ซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องมาแก้ไขชื่อของเรานะครับ เลือกเปลี่ยนสี นะครับ แบบที่เราต้องการนะครับ หรืออาจจะเลือกให้ตัว PowerPoint นะครับ ช่วยออกแบบนะครับธีมนะช่วยออกแบบธีมให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องของเรานะครับ อาจจะต้องมาเพิ่มขนาดขยายขนาดตัวอักษรอะไรซะหน่อยเนาะแต่ก็ช่วยให้เป็นเค้าโครงในการทำงานต่อไปได้โดยเร็วนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยตัวโค้ดมันไม่ได้สมบูรณ์เรียบร้อยไปเสียทั้งหมดนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ เช่น ตัวอย่างเมื่อสักครู่ผมลองให้ ChatGPT ช่วยเขียนโค้ด Python สำหรับสร้างไฟล์ PPTX สำหรับนำเสนอเรื่องการเรียนแบบ ซี เอ ไอ ก็ได้มาแล้วปุ๊บใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ผมอยากจะได้ไฟล์ PowerPoint หนึ่งร้อย หน้า ในสมัยก่อนเราอาจจะต้องไป add frame เพิ่มเพจเพิ่มหน้า แล้วก็มาคีย์ตัวเลขทีละ หนึ่ง ทีละ สอง ทีละ สาม ไล่ไปนะครับ แต่เราใช้โค้ดแบบนี้ทีเดียวนะครับ ให้ ChatGPT ช่วยเขียนโค้ด อย่าลืมนะครับ ติดตั้งไลบรารีก่อน แต่ถ้าติดตั้งแล้วก็โอเคไม่ต้องไม่ต้องทำนะครับ ข้ามไปได้เลย ผมก็ copy โค้ดนี้มานะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บไฟล์นี้ไว้นะครับ เราอาจจะต้องมาสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนสำคัญคือนามสกุล .py Ctrl V วาง แล้วก็กด run เช่นเดิม แต่บางครั้งนะครับตัวโค้ดที่ generate มาจาก ChatGPT อาจจะเกิดปัญหาก็ได้ ซึ่งไม่ไม่รู้ว่า error นั้นหมายความว่ายังไงนะครับ เราก็จะ copy ตัว error เนี่ยนะครับ กลับเข้าไปถาม ChatGPT อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่าเกิดข้อผิดพลาดในบรรทัดใดคำสั่งใดไม่ถูกต้องนะครับ ให้เขาช่วยแก้ไข เขาก็แก้ไขโค้ดมาให้นะครับ ก็ copy โค้ดนี้มานะครับ ก็วางทับของเดิมไปเลยก็ได้นะครับ Ctrl A delete Ctrl V สั่ง run ถ้าได้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะบอกว่าสร้างไฟล์เรียบร้อย พอมาดูในโฟลเดอร์ของเรา ก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เช่นไม่ไม่อยากได้ละนะหนึ่ง หนึ่งถึงร้อยอาจจะได้หนึ่งถึงสองร้อยนะก็ขอให้เขาเขียนเพิ่มไปได้ช่วยช่วยเขียนโค้ด Python แบบนี้ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าเนาะแล้วเขาอาจจะจำคำสั่งเดิมมาที่ผมสั่งเลขหนึ่งถึงเลขหนึ่งร้อยนะครับ คราวนี้เราจะลองใช้ไฟล์เดิมนะครับ ใช้ไฟล์เดิม ใช้ไฟล์ py เดิมนะ ใช้ไฟล์ Python เดิม ซึ่งเราอาจจะใช้ไฟล์ Python ไฟล์เดียวนะครับ ไฟล์เดิมไฟล์เดียวเลยก็ได้ในการสร้าง PowerPoint หลาย ๆ ไฟล์นะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะเก็บไว้นะครับ เผื่อที่จะมาแก้ไขนะครับ หรือย้อนเอาคำสั่งโค้ด Python เนี่ยกลับไปถาม ChatGPT ให้ช่วยแก้ไขนะครับ ดัดแปลงเนื้อหาอะไรบางส่วนเนี่ยก็อาจจะทำได้ง่ายด้วยด้วยการเก็บคำสั่งอันนี้อันอันเดิมอันนี้ไว้นะครับ ก็สามารถเปิดด้วยไฟล์ Notepad อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่อยากจะต้องการเก็บไว้นะครับ ท่านก็อาจจะแก้คำสั่งในไฟล์ Python เดิมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าตอนนี้จะได้เป็น สองร้อย หน้าไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ Copy โค้ดมา Ctrl A Delete Ctrl V วาง แล้วก็สั่ง run เช่นเดิมสำเร็จเรียบร้อย จะสังเกตว่าไฟล์ PowerPoint เดิมยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน ทั้งๆที่ไฟล์คำสั่ง Python เนี่ยจะเป็นไฟล์จะเป็นไฟล์ใหม่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าครบไหมนะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย หน้า โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทำงานด้วยได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการอะไรที่ลึกซึ้งนะครับ อาจจะต้องคุยกับ ChatGPT มากมากนะครับ คุยกับ ChatGPT มากกว่านี้หน่อย ค่อยๆตะล่อม ค่อยๆถามนะให้สโคปขอบเขตเนื้อหาไปนะครับอ่ะเอาละครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอตอนนี้ก็พอจะเป็นแนวทางให้ท่านได้ไปประยุกต์ใช้ได้บ้างนะครับ ไว้พบกันใหม่เมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานำเสนอครับ วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ